โปรเจกต์เจ็ด ลิเตอเรเจอร์รีวิวโปรเจกต์ การวางแผนทรัพยากรมนุษย์ ทีมสิบสอง
การวางแผนทรัพยากรมนุษย์ กระบวนการคาดการณ์ความต้องการใช้ทรัพยากรมนุษย์ขององค์การไว้ล่วงหน้าว่าต้องการบุคคลที่มีคุณสมบัติอย่างไร ระดับใด จำนวนเท่าใด ต้องพัฒนาบุคคลให้มีความรู้ความสามารถอย่างไร และจะควบคุมจำนวนทรัพยากรมนุษย์ในองค์การให้มีความเหมาะสมสอดคล้องกับการดำเนินงานขององค์กรทรัพยากรมนุษย์ นับว่าเป็นปัจจัยหนึ่งที่มีความสำคัญ สี่ ประการ คน เงิน วัสดุอุปกรณ์ และการจัดการ ส่วนที่หนึ่ง หลักการแนวคิดทฤษฎีที่สำคัญ แนวคิดของคิงเนอร์ กระบวนการของการวางแผนทรัพยากรมนุษย์มี แปด ขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง การกำหนดวัตถุประสงค์ การวางแผนควบคุมการทำงาน หนึ่ง ปี สาม ปี หรือ ห้า ปี สอง การคาดคะเนอุปสงค์ การคาดคะเนงานต่างๆ ว่าต้องใช้จำนวนคนเท่าไร และคุณสมบัติอย่างไร สาม การคาดคะเนอุปทาน การสำรวจของกำลังคนที่มีอยู่ว่าเพียงพอหรือไม่ หากไม่พอจะหาจากแหล่งใด สี่ การคาดคะเนความต้องการทรัพยากรมนุษย์ จำนวนกำลังคนที่ใช้ในการปฏิบัติงาน ซึ่งได้จากการคาดคะเนอุปสงค์และอุปทานของกำลังคน ทำให้ทราบข้อมูลกำลังคนคุณสมบัติของคน ห้า การตัดสินใจเรื่องการวางแผนทรัพยากรมนุษย์ เปรียบเทียบอุปสงค์และอุปทานของแรงงานแล้ว หากกำลังคนที่ต้องการมีมากกว่าอุปทาน หรือ demand น้อยกว่า supply ก็ต้องอยู่ที่เกณฑ์การตัดสินใจ หก การจัดโครงการทรัพยากรมนุษย์ การสรรหา การคัดเลือก การวางแผนอาชีพ กำลังคนแล้วในขั้นตอนนี้เป็นการวางแผนจัดทำโครงการเกี่ยวกับทรัพยากรมนุษย์ เช่น การสรรหา การคัดเลือก การวางแผนอาชีพเป็นต้น เจ็ด การควบคุม การติดตามและควบคุมงานให้เป็นไปตามแผน และหากมีปัญหาและอุปสรรคจะได้ดำเนินการแก้ไข แปด การประเมิน การตรวจวัดเพื่อให้ทราบผลการดำเนินงานของการวางแผนทรัพยากรมนุษย์ ว่าประสบผลสำเร็จตามวัตถุประสงค์หรือไม่
ภาพรวมขอบข่ายรายวิชา แนวคิดของการวางแผนทรัพยากรมนุษย์เชิงกลยุทธ์ การสำรวจและการวิเคราะห์ข้อมูลกำลังคน เทคนิคการพยากรณ์กำลังคนและการคำนวณต้นทุนของกำลังคน การวิเคราะห์งาน การวางแผนงานอาชีพ หรือการศึกษากระบวนการการสรรหาและการคัดเลือก ในการศึกษาเกี่ยวกับบุคลากร เทคนิคการศึกษาในแนวใหม่ กระบวนการคัดเลือก การตรวจสอบข้อมูลในใบสมัคร การสัมภาษณ์ รวมทั้งการวิเคราะห์วิธีการในการทดสอบ ในการคัดเลือกทรัพยากรมนุษย์ที่มีคุณภาพให้แก่องค์การทดลองโดยการปฏิบัติงานตลอดจนถึงปัญหาของการวางแผนทรัพยากรมนุษย์ การสรรหาและการคัดเลือกพร้อมแนวทางในการแก้ไขของปัญหา ส่วนที่สาม กรณีศึกษาการนำแนวคิดทฤษฎีมาใช้แก้ไขปัญหา หนึ่ง การวางแผนทรัพยากรมนุษย์จะคำนึงถึงการวางแผนกลยุทธ์ที่ประกอบไปด้วยปัจจัยทางนโยบาย และโน้มน้าวเงื่อนไขทางเศรษฐกิจ สอง การคาดคะเนหรือพยากรณ์กำลังคนในอนาคตคุณสมบัติบุคลากรที่มีความรู้ ทักษะความสามารถ ที่ได้นำมาใช้ในการปฏิบัติงาน สาม เปิดโอกาสให้คนที่มีคุณสมบัติตรงตามเงื่อนไขได้เข้ามาปฏิบัติงานและสร้างแรงจูงใจให้กับพนักงานทุกคน สี่ การพัฒนาในเรื่องของเทคโนโลยีที่เข้ามาใช้ในการวางแผนทรัพยากรมนุษย์ที่มีความทันสมัยมากยิ่งขึ้น ส่วนที่สี่ สรุป การวางแผนทรัพยากรมนุษย์ เป็นสิ่งสำคัญและเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อการบริหารองค์กร โดยเฉพาะอย่างยิ่งการบริหารองค์กรสมัยใหม่จะต้องบริหารให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงทางด้านการเมืองเศรษฐกิจและสังคม ทั้งในประเทศและภูมิภาค ตลอดถึงต่างประเทศ ยิ่งประเทศไทยก็เข้าสู่ประเทศประชาคมอาเซียน อย่างเต็มตัวในปัจจุบัน จำเป็นที่ต้องแสวงหาบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถมีประสบการณ์สูง เพราะปัจจุบันความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยียิ่งต้องมีการพัฒนาอย่างรวดเร็วและต่อเนื่อง